สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาที่มาแล้วก็แรงบันดาลใจในการทำประเด็นท้าทายนะครับ ตามข้อตามข้อตกลงการพัฒนางาน PA นะครับ ประจำ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อนายจำลองบุตรสาครับ เป็นครูคศหนึ่งนะครับ ปัจจุบันสอนระดับชั้นป สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ ปัจจุบันนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดหนองป่องนะครับอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งนะครับ โอเคนะครับประเด็นท้าทายนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นท้าทายนะครับประเด็นท้าทายที่ใช้ในการจัดครั้งนี้ก็คือเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้แบบฝึกทักษะแล้วก็บัตรคำศัพท์นั่นเองนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ โรงเรียนวัดหนองป่องนะครับ ซึ่งจะใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning นะครับผม เรามาดูสภาพปัญหาแล้วก็ที่มากันเลยดีกว่านะครับ ว่าทำไมเราถึงใช้ เรื่องนี้ในการแก้ปัญหาครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนนะครับ ไม่เข้าใจถึงการอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษนะครับผมมีนักเรียนหลายคนนะครับที่ไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ ไม่สามารถอ่านคำศัพท์ได้ หรือแม้แต่ประโยค ง่ายๆได้นะครับ เมื่อเด็กไม่สามารถอ่านประโยคเหล่านี้ได้ หรือคำศัพท์เหล่านี้ได้ ก็จะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษนั้นยากสำหรับเด็กๆนะครับ อันต่อมานะครับ การเข้าถึงสื่อนะครับ หรือเทคโนโลยีที่ไม่ครอบคลุมของผู้เรียนนะครับ เรารู้อยู่ดีว่านะครับ โรงเรียนใหญ่ๆอาจจะมีสื่อการสอน หรือว่ามีเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนาสื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ดีนะครับ แต่โรงเรียนที่ผมประจำอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับ มีเด็กนักเรียนไม่เยอะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือสิ่งที่เราใช้ผลิตสื่อไม่ค่อยพร้อม หรือไม่ค่อยพอพอเพียงนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้เด็ก ที่ได้เรียนเนี่ยก็ได้รับความรู้ไม่เต็มที่นะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือสิ่งแวดล้อม หรือบริบทในสถานศึกษานะครับ ถ้าพูดถึงจากที่ได้พูดมาเมื่อกี้นะครับ เรื่อง บริบทของสถานศึกษานะครับ โรงเรียนของเราเนี่ยก็ ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือสื่อต่างๆ ที่ใช้ในการสอนนะครับ ถ้าเรามีสื่อดีๆ เหมาะสมก็อาจจะทำให้ผลการเรียนของนักเรียนดีขึ้นไปในระดับหนึ่งนะครับ เพราะเพราะเหตุนี้นะครับถึงได้ใช้เรื่องนี้นะครับผม อ่ะลำดับต่อไปเรามาดูนะครับว่าทำไมเราถึงใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning นะครับเขาบอกว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญานะครับ หรือ Instructivism นะครับที่เน้นผู้เรียนเป็นหลักนะครับ เน้นผู้เรียนเป็นหลักดียังไงอ่าเขาบอกว่าการเน้นผู้เรียนเป็นหลักก็คือผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้เยอะ ได้ลงมือทำคุณครูหรือผู้สอนนั้นเป็นเพียงแค่ผู้ให้ความรู้เพิ่มเติมหรือผู้แนะนำจะเป็นคนชี้ทางหรือเป็นคนนำการสอนอย่างเดียวนั้นไม่ได้นะครับอ่ะซึ่ง การเรียนแบบ Active Learning เนี่ยเป็นที่นิยมใช้กันแพร่หลายหลายโรงเรียนนะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้หรือได้เจอประสบการณ์จริง จะทำให้เด็กจำแล้วก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผม อ่ะวิธีดำเนินการให้บรรลุผลนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าวิธีดำเนินการให้บรรลุผลของเรามีอะไรบ้าง อันดับแรกคือวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็สาเหตุของปัญหานั้นนะครับ ว่าทำไมเราถึงทำเรื่องนี้ เด็กเกิดจากอะไรเด็กทำไมถึงอ่านคำศัพท์ไม่ได้ เราถึงต้องวิเคราะห์ปัญหาตั้งแต่ต้นก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ศึกษากระบวนการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหา แล้วก็สรุปได้ว่าเราใช้ทักษะ ใช้แบบฝึกทักษะแล้วก็บัตรคำศัพท์นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราทำอะไรไง เราก็มาสร้างแบบฝึกทักษะบัตรคำศัพท์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้สอนนะครับ ซึ่งเราก็มีการศึกษาหาข้อมูลในการทำแบบฝึกทักษะ แล้วก็ออกแบบบัตรคำให้สวยงามนะครับลำดับต่อไปนะครับ เมื่อเราได้แบบฝึกทักษะแล้ว บัตรคำศัพท์แล้วนะครับ เราก็นำไปใช้จริงในห้องเรียนนะครับ ว่า แล้วก็นำไปใช้จริงในห้องเรียน จากนั้นแล้วก็ให้เด็กฝึกทำได้ทำจริง แล้วก็นำผลมาพัฒนาเทคนิคหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับ หลังจากใช้จริงเสร็จแล้วก็ผู้สอนก็ต้องตรวจสอบแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียนนะครับ ว่าเขาควรปรับปรุงตรงไหน หรือพัฒนาตรงไหนนะครับ จากนั้นเราก็บันทึกผลการเรียนรู้ แล้วก็รายงานผลการเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูแบบฝึกทักษะภาษาของเรานะครับ แบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษของเรา อันนี้จะเป็น คิว อาร์ code นะครับ ที่เราสามารถหรือผู้ชมสามารถสแกนได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้แบบฝึกทักษะแล้วก็การใช้บัตรคำในการเรียนของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ ภาพการเรียนนะครับ ที่ใช้แบบฝึกทักษะจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกทักษะนะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างการเรียนรู้การเรียนต่างๆ มีทั้งแบบฝึกหัด มีหลาย ๆ แบบเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็จะมีบัตรคำอ๋อสมุดจดคำศัพท์ให้นักเรียนฝึกอ่านตอนท้ายคาบนั่นเองนะครับอ่ะบัตรคำเรามาดูในเรื่องของบัตรคำอันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะครับ ที่เราใช้สแกนบัตรคำคณะกรรมการสามารถสแกนดูได้นะครับ หรือผู้ชมสามารถสแกนดูได้ อันนี้เป็นตัวอย่างบัตรคำถ้าสแกนเข้าไปก็จะเจอบัตรคำประมาณนี้นะครับผมอ่าหน้าตาแบบนี้นะอ่ะอันนี้เป็นรูปการจัดการเรียนรู้นะครับ เราก็จะมีการสอน แล้วก็มีการเสนอบัตรคำเล่นเกมโดยใช้บัตรคำต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นเกมนะครับอ่ะตามภาพเลยนะครับ นักเรียนก็ได้สนุกสนานในการเล่นเกมนะครับ จัดการเรียนการสอนจริงนะครับอ่ามีรูปแบบการสอนที่ดีนะครับ อ่า ผลการพัฒนางานที่คาดหวังนะครับ ผลการพัฒนางานที่คาดคาดหวังนะครับ เรามาดูเชิงปริมาณกันก่อนเขาว่าผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดหนองปล่องเนี่ยจำนวน สิบเก้า คนเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบห้า มีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หรือมีผลการพัฒนาการอ่านภาษาอังกฤษได้สูงขึ้นนั่นเอง สรุปแล้วพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน สิบแปด คนเนี่ย มีคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ สามารถสะกดคำอ่านภาษาอังกฤษได้ สูงขึ้นนะครับ ต่างจากอันเดิมประมาณ สิบเก้าจุด เจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ข้อมูลเชิงคุณภาพ ก็ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษหรืออ่านประโยคสั้นๆ ของภาษาอังกฤษได้ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม จากการที่เราได้เลือกเนื้อหาหรือเรื่องประเด็นท้าทายครับการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้แบบฝึกทักษะแล้วก็บัตรคำนะครับ ซึ่งจากการทดลองหรือจากการใช้จริงเนี่ยเด็กนักเรียนสามารถจำคำศัพท์ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจในภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม ผมก็ขอสรุป การทำประเด็นท้าทายทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ